อันนี้ทดสอบดูอีกครั้งนะครับต้นนี้เพื่อความแน่ใจของเนี่ยประธานจะทดสอบเลยนะครับ เหมือนเดิมเห็นไหมน้ำยางออกเลยต้นตายนึ่งสิบห้าปีนะครับ ต้นตายนึ่งสิบห้าปีนะครับต้นนี้
จากล่องไว้ทั้งหัวนี่เด็แต่มันงามๆไปเลย
นี่ครับมาแล้วไหลมาแล้ว
อ๋อ
เวลาไหลมาแล้วลงผิดลงผิดเห็นไหม
เอาอีก
ครับ
เอาอีกมองนั่นน่ะมันมันบ่เลิก
คือนี่นี่คือเข้าใจว่าจะมา อีดูว่าเพราะว่าก่อนพ่นมันไม่มีจะทำให้เห็นว่าไม่มีนะครับเนี่ยแต่เจ้าของไม่รู้ว่านี่ทางพี่เขาพ่นไปแล้วนี่ก่อนหน้านี้ เป็นพื้นฐานเดิมที่เราเคยพ่นไว้นะ เมื่อสามสี่เดือนก่อน เนี่ยต้นสิบห้าปีแล้วมันมาแล้วนะ มาแล้วเนี่ยยังไงก็มาถ้าแบบนี้ครับพี่ ไม่เหลือละ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ